สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่แป้งมาในอีเวนต์พิเศษนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า map นี้เขามีกิจกรรมแจกไอเทมฟรี แต่มันเป็นอะไรหรอ มันคือกระเป๋านั่นเองกระเป๋าน่ารักมาก บอกเลยว่าสายฟรีต้องมีแล้วแหละ แต่กิจกรรมเนี้ยมันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่าย น้องๆอาจจะเสียเวลาสักหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะคะ เพื่อทำกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เขาแจกอยู่แล้วใน map นะพี่แป้งไม่ได้เป็นคนแจกเองนะคะน้องๆ ถ้าอยากรู้ว่ากระเป๋าหน้าตาเป็นยังไง ต้องเล่นยังไง เขาแจกฟรียังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะน้องๆ จะต้องเข้า map นะคะ My Hello Kitty Cafe นั่นเองโอ้ยบอกเลยว่า พี่แป้งก็งงว่าเฮ้ยให้มาทำอะไรวะ เข้ามาไม่ได้รับกระเป๋าเลยเหรอ อ๋อเปล่าไม่ได้นะคะ น้องๆ เข้ามานะคะก็ Hi pangchom ทีวีนะคะ ประมาณว่า Nice to meet you ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่คาเฟ่ของคุณอะไรประมาณนี้ level up ตอนนี้เป็นพี่แป้งเลเวลสามนั่นเองนะคะ ก็จะมีพื้นที่โล่งๆ กับแปลงแปลงหนึ่ง ซึ่งให้ฉันทำอะไร เขาบอกให้เราสร้างคาเฟ่ตรงนี้ เป็นคาเฟ่ outdoor เย้คาเฟ่ outdoor จัดการไปเลยค่ะห้าสิบ coin โอเค อู้น่ารัก แล้วพี่แป้งก็จะเลื่อนยศเลเวลไปที่เลเวลหกนะคะ ก็ตอนนี้พี่แป้งก็ได้พนักงานมาหนึ่งท่าน โอเค ผมมั่วมาเลย ก็เราก็จะมีพนักงานหนึ่งคนนั่นเอง เราก็ต้องทำการที่จะแบบทำร้านคาเฟ่ของเรา เขาถามว่าเฮ้ยมีอะไรให้เราช่วยไหมอะไรอย่างนี้ พี่แป้งก็ยังงงๆหน่อยแรกๆว่าเฮ้ยให้มาทำอะไรวะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังงงอยู่ อ๋อไม่ใช่ เอ๊ะอันนี้อะไร เราสามารถที่จะเปิดคาเฟ่กันนึงได้เหรอ นี่ต้องเป็นแบบ indoor แล้วแหละ ใช่ปะต้องลองใช่ไหนดูซิเนี่ยเราลองวู้ห้าร้อยเลยเหรอ โอเค แต่เรามีเงินเนาะ กด shift ไปเลยค่ะโอ้พนักงานเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เราจะมีพนักงานสองคนนะคะตอนนี้ ใช่ไหม ใช่ เขาก็จะเป็นคนเสิร์ฟขนมหวาน ขนมต่างๆให้เรา แล้วก็อุ้ยพนักงานเพิ่มอีกหนึ่งคนคือน้องคิตตี้ unlock ไปเลยจ้า ว้าว นี่ไง หายไปเลยสี่เนี่ยคือคาเฟ่ของเรา นี่ เราก็กดเช็คอินนะคะ เช็คอินไปเลยค่ะ ก็ได้มากาชา กาชาปอง ให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปที่ตู้กดฝั่งตรงข้ามนะคะ น้องๆ เพื่อเราจะสามารถที่แบบเหมือนเราแลกกาชา แล้วเราจะได้พนักงานเพิ่มมาหนึ่งคน มันก็จะมีแบบเหมือนพนักงานรับแบบแร่ๆหลายๆดาวอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เราก็งงว่าเฮ้ยตรงนี้มันคืออะไร อ๋อ เราสามารถที่จะแบบมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามได้ แต่ถ้าชั้นสองเนี่ยเราต้องใช้เงินหนึ่งแสน coin ซึ่งแบบตอนนี้ฉันมีอยู่หกร้อย coin เป็นไปไม่ได้เนาะ อืม มันก็เป็นไปไม่ได้แหละ เออ ไป โอเค ตอนนี้ก็ต้องบอกพนักงานนะคะ รีบทำขนมหวานจ้า รีบทำขนมทำกาแฟกาแฟได้แล้ว เขาถามว่าเราชอบ coffee ไหม นางบอกนางชอบคาเฟ่ที่นี่มากเลยยะ เพราะฉันชอบกาแฟฮะ What เธอชอบกาแฟเธอเลยมาเป็นพนักงานเหรออ่ะคิตตี้คุณเรียกแขกเข้ามาแล้วค่ะ นั่งกันเลยจ้า นั่งกันเลย คิตตี้ต้องรับเมนูแล้วโอ้กวาดใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูโซนแบบเอาจอกันบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างเอาดอโอเค ลูกค้าเข้าแล้วรีบที่ทำงานนะจ๊ะล้างจงล้างจานไม่มีค่ะ อ่าฟรีทำไมอันนี้ก็คือเรากดเนี่ยเพื่อให้เหมือนเพิ่มพลังพนักงานน่ะเหมือนพนักงานกินข้าวอ่ะน้องๆเราจะให้พนักงานทำงานโดยที่ให้น้องให้เขาไม่กินข้าวไม่ได้นะอ่าเราเก็บจานกด F นี่ได้มาสี่คอยจ้า เออน้องก็จะงงเฮ้ยคอยเนี่ยเอาไปทำอะไรได้คอยเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปซื้อของฝั่งตรงข้ามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นที่ชงกาแฟเป็นตู้ทำขนมอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำได้นะน้องๆแต่ตอนนี้ก็คือ พี่แป้งจะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆนี่สิบคอยเอ้ยแต่ว่าเหมือนคาเฟ่ข้างในเนี่ย มันจะได้เงินเยอะมากกว่าคาเฟ่ข้างนอกเนาะใช่มันจะได้เยอะกว่า ดูซิดูดูดูไปจ้าเรียกลูกค้าเข้า เข้ามาเลยค่ะน้องๆค่ะ แต่ไม่มีโต๊ะ โต๊ะไม่ว่าง โต๊ะไม่ว่างเลยอ่ะ รอกันสักครู่นะคะน้องๆ ได้ค่ะได้ครับ ผมรอผมอยากได้เก้าอี้พี่ไม่มีเก้าอี้อ่ะ <laughs> ทำไงดี โอ้โหเราสามารถเติมได้นะแต่ด้วยความว่าเราจะมาเอาไอเทมฟรีเนอะเราจะไม่เติม แล้วตอนนี้พี่แป้งก็วิ่งมาฝั่งตรงข้ามแล้วเพื่อแบบมาดูว่าเอ้ยมีของอะไรให้เราซื้อบ้างตอนนี้เวลเรายังไม่ถึงนะคะตอนนี้พี่แป้งยังแค่เวลเจ็ดอยู่ แล้วก็เงินมีอยู่พันสามสี่สิบบาทเฮ้ยเราสามารถซื้อโต๊ะได้ นี่เราซื้อไปเลยสี่ตัว เราก็สามารถซื้อเก้าอี้เพิ่มได้นะคะน้องๆ เออเพื่อให้แบบรับรอง คนลูกค้าที่มาทานได้เยอะขึ้น เนาะ นี่หลายตัวไปเลยค่ะโซฟาโต๊ะไปเลยแบบบานหนึ่งไปเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองก่อน เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะหกพันสี่เลยเหรอตังค์เราไม่พอน่ะ ดูนี้ซิอุ๊ย ตังค์เหลืออะไรอ่ะมันคืออ๋อ เหมือนแบบ ที่สุ่มที่สุ่มลูกอมปะอะไรประมาณนี้เนาะ ใช่แล้วนี่ก็เดี๋ยวพี่แป้งก็จะ นี่เราก็เปิดตรงนี้เราก็จะมีโต๊ะเราก็มาวางโต๊ะก่อน นะ วางโต๊ะปึ๊บ นี่ วางโต๊ะวางเก้าอี้ เดี๋ยวพี่แป้งจัดมุมก่อนอันนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนนะน้องๆนี่เราก็วางอย่างนี้ใช่แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก อ่ะพอมาอีกอันนึงเราก็ให้ลูกค้านั่งนั่งได้สองคนจ้า นี่ได้แล้ว โอ้ลูกค้ารอหน้าร้านเราเยอะมากน้องๆรอเยอะมากจริง นี่ เรียกลูกค้าเข้าร้านจ้า เรียกลูกค้าเข้าร้าน จริงๆถ้าเราแบบกลัวว่ามันจะช้าอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเสิร์ฟอาหารเองได้ เสิร์ฟน้ำเองได้นะคะ เพราะว่าสมมุติถ้าแบบเรามัวแต่ให้พนักงานในร้านเสิร์ฟเนี่ย มันก็จะช้า เพราะว่าแบบลูกค้าแบบลูกค้าเยอะแล้วแบบคนเสิร์ฟน้อย เราก็ต้องแบบช่วยเขาเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเราเป็นเจ้าของร้านเราก็ต้องทำเป็นทุกอย่างเนาะ ใช่ ทำงานกันไปค่ะ วนไป ทำงานวนไปค่ะ ทำงานวนไป มาช่วยเสิร์ฟแล้วจ้า โต๊ะสี่ขอน้ำแข็งเพิ่ม ไม่ได้ ไม่มีอ่ะ มีแต่กาแฟ จะบ้าเหรอ มาแล้วจ้า ช่วยเสิร์ฟ พี่ดูเป็นคนขยันเนาะ อยู่ดีๆก็เป็นคนขยันขึ้นมาเลย พอรู้ว่าจะได้ของฟรีนะ ขยันลืม โห บอกเลย กว่าจะได้แต่ละแบบสิบคอย สิบคอยนี่มันค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลาเหมือนกันนะคะน้องๆ อย่าไปรีบเร่งนะ มันไม่มีอะไรได้ทันใจนะคะ ต้องค่อยๆทำ ทำงานไปค่ะ ทำงานวนไป เรียกลูกค้าเข้าร้านจ้า มาเลยจ้าน้องๆ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อเก้าอี้เพิ่ม ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็อยู่ที่ตู้กาชาพนักงาน อู้ดูความแร นี่พี่แป้งเปิดหนึ่งใบจ้า ดูซิพี่แป้งจะได้อะไร ได้ตัวไหนเอ่ย พนักงานคนใหม่ น้องเป็ดนั่นเอง น่ารักมาก โอ้ย โอ้มีความแรสามดาวนะน้องๆ น้องๆก็สามารถที่จะเอามาแลกได้จริงๆ ถ้าแบบเริ่มต้นใหม่เล่นเหมือนพี่แป้งเนี่ย ก็ค่อยๆเก็บเพชรไปเรื่อยๆ เพราะเพชรมันก็ได้ฟรีอยู่แล้วเนอะไม่ต้องเติม ก็เอามาแลกได้นะคะ
Okay.
ดูสิ ความแรเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเออตัวนี้เท่าไหร่แรเท่าไหร่อะไรอะไรยังไง ถ้าอยากได้เพชรก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะน้องๆ เพราะว่ามันสามารถรับเพชรได้ง่ายๆเลย นี่เรากดไปตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็น quest เนอะ มันก็จะมี quest ต่างๆให้น้องๆทำนะคะ ถ้าน้องๆทำเสร็จสำเร็จเนี่ย มันก็จะได้เพชรได้เงิน มันก็จะเขียน complete complete ไหนที่เราทำเสร็จแล้วเต็มหลอดเนาะ ก็จะได้เพชรมาเพิ่มนะคะน้องๆ ก็เหลือที่พี่แป้งยังไม่ได้ทำเนาะ โอเค ก็จะให้ดูว่ากาชาปองอันนึงเนี่ย เราสามารถซื้อได้ตรงนี้นะคะ นี่เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ตอนนี้พี่แป้งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร ฮันแน่ น้องๆก็เริ่มสงสัยแล้วสิว่าเฮ้ย พี่แป้งเมื่อไหร่จะบอกสักทีอะว่ามันได้กระเป๋าได้ยังไง ได้กระเป๋าได้ยังไงใช่ไหม เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะน้องๆ นี่เราต้องวิ่งมาตรงนี้นะคะน้องๆ ถ้าเรามีลูกค้าเข้าครบทั้งหมด หนึ่งพัน คนเนี่ย เราก็จะ mission สำเร็จเรียบร้อย เห็นไหมข้างๆนี่เออ นี่ พี่แป้งก็ได้กระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นอีเวนต์พิเศษสำหรับ เอ่อ map นี้นั่นเองนะคะ ก็พี่แป้งใช้เวลาในการที่เล่นคาเฟ่นี้ทั้งหมดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งกว่าๆนิดหน่อย พี่แป้งจะบอกเคล็ดลับนะคะว่าถ้าอยากให้ได้
Okay.
หนึ่งพัน คนเร็วๆ ก็ให้ซื้อโต๊ะเยอะๆ ซื้อเก้าอี้เยอะๆ แล้วก็มาช่วย น้องคิตตี้หรือสาวเสิร์ฟเนี่ยมาเสิร์ฟมารับออเดอร์เก็บจงเก็บจานให้มันมีความรวดเร็วนะ ลูกค้ากินไวเขาก็ไปไวอะไรเงี้ย ลูกค้าคนอื่นเขาจะรีบๆเข้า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 นะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็เลยกระเป๋าฟรีกันไปเลยส่วนกระเป๋าฟรีรับยังไงไปดูกัน ให้น้องๆนะคะ เข้าที่โปรไฟล์ของตัวเองนะคะน้องๆ แล้วก็กดที่อวตารเลย พอเรากดที่อวตารเนี่ยนี่ มาแล้วกระเป๋าที่เราอยากได้บอกเลยว่าเป็นของที่ควรมีนะคะ สาวๆคนไหนที่ชอบของน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะก็ต้องแบบรีบมาเล่นเลยนะคะแบบนี้นะคะ พี่แป้งว่ามันเล่นง่าย แล้วของที่ได้มันก็คุ้มค่าแก่การที่เราเสียเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะคะ ในการที่จะมาเล่นเนาะใส่แล้วน่ารักมากค่ะน้องๆค่ะ นี่เลย ใส่แล้วน่ารักไหมล่ะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ น้องๆก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆ คลิปหน้านะคะ พี่แป้งจะมีอะไรมาแจก หรืออีเวนต์อะไรที่ได้รับของฟรีใน Roblox รอติดตามกันเลยค่ะ บ๊ายบาย